สมัยก่อนก่อนเจอพวทหรือแพทย์วิถีธรรมนะคะ เป็นคนชอบกินขนมค่ะ ชอบกินนม ชอบกินไข่ แล้วก็ชอบกินเนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือป่วยค่ะ เป็นภูมิแพ้ เคยป่วยเป็นหวัดปีหนึ่ง6 เดือนเลยค่ะ ยาวนานมาก ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ หลังจากที่ได้เจอพวทใช่ไหมคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็คือเอหันกลับมาชอบกินผักผลไม้ อาหารที่ปรุงโดยไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ ซึ่งเอปฏิบัติแบบนี้มาจะ 5 ปีแล้วค่ะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องกินยา และที่สำคัญนะคะ อาการภูมิแพ้ อาการหวัดต่างๆ ก็หายไปเลยค่ะ และถึงแม้ว่าจะมีมาบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ แต่ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวในการรักษาตัวให้หายไปค่ะ เพราะเอใช้ศาสตร์ของอาจารย์หมอเขียวยา 9 เม็ดนะคะ ในการรักษาตัวเอง พึ่งตนพ้นภัยจากทุกๆอย่างเลยค่ะ